Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวมังกรทุกท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีมังกรรับชมรับฟังได้นะ วันนี้นะคะ สวัสดีเดือนแห่งความรักเรามาเริ่มต้นด้วยเรื่องราวความสัมพันธ์ของชาวมังกรกันนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตนะ เปิดพลังงานดวงชะตาของชาวมังกร นับลัคนาราศีตามแบบไทยเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวมังกรช่วงนี้จะเป็นช่วงแห่งการปรับตัว การเปลี่ยนแปลงนะคะหลายท่านเผชิญเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การปรับตัว การได้เริ่มทดลองริเริ่มทำในสิ่งใหม่ๆนะคะในเรื่องของหัวใจหลายท่านก็มีโอกาสสำหรับการได้ทดลองการลองเปิดโอกาสให้ตัวเองที่จะได้เจอกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้เจอคนที่ตรงสเปคมากนักในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง พร้อมสำหรับการพูดคุย พร้อมสำหรับการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงเสมอ บางท่านอาจจะอยู่ในจุดของการที่เราเพิ่งจะมีแฟนเนาะ เป็นคู่ชีวิตกัน เพิ่งแต่งงาน เพิ่งผ่านการคบกัน แล้วมันจะต้องก้าวข้ามไปสู่การเลื่อนขั้นของสถานะที่เป็นทางการเป็นครอบครัวมากขึ้นก็มีเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องมีการปรับตัวกับคนรักครั้งสำคัญนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ ชาวนะคะมังกรขาพลังงานดวงชะตาของคุณนะ หลายท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีสำหรับเรื่องของการแต่งงาน หลายท่านนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ก็อาจจะมีการนัดกันเพื่อที่จะไปจดทะเบียนสมรส หรือมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรที่มันจะลงหลักปักฐานร่วมกัน ชีวิตช่วงนี้มันมีการก้าวข้ามผ่านเปลี่ยนจุดนะคะ เปลี่ยนชีวิตไปอีกขั้นหนึ่งไปอีกจุดจุดหนึ่งเนี่ยจากโสดมานานหลายท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ได้นะคะลองพูดคุยกับใครบางคนที่มีแนวโน้มว่าอาจจะมีโอกาสสำหรับการได้สานสัมพันธ์เกิดขึ้น พลังงานราชินีพระจันทร์เนี่ยบางท่านเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการเหมือนเราระวังตัวระวังใจมานานเนาะ ไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จักกับใครในมุมที่เรารู้สึกว่าเราเปิดเผยได้ขนาดนั้นนะอาจจะเป็นช่วงที่คุณเจอกับความรักที่ไม่ดีมาโดยตลอด บางทีเราก็ต้องระวังตัว กลัวเจอคนไม่จริงใจ กลัวเจอคนเจ้าชู้นะคะ เราพยายามที่จะสร้างภาพแห่งความเป็นคนแข็งแกร่งเอาไว้ เพื่อปกป้องความอ่อนแอลึกๆในใจนะ จริงๆแล้วเนี่ยชาวมังกรเป็นคนที่ตกหลุมรักคนง่าย เวลารักใครสักคนแล้วรักจริงมากๆ เวลาที่คุณเนี่ยรักใครแล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะไปหมกมุ่นกับใคร ไม่อยากเป็นคนคลั่งรัก เลยอาจจะพยายามสวมหน้ากากความเข้มแข็งเอาไว้นะคะ แล้วก็มีลิมิตของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันนะ บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ มีเสน่ห์กำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิต ซึ่งคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นรักที่แตกต่างรักต่างวัยเนี่ยบางท่านนะ ได้คบกับคนที่เราเองไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าเขาจะมาเลือกคุณนะ หรือว่าเจอกับคนที่สถานะทางสังคมหน้าที่การงานที่แตกต่างกัน รักต่างวัยอายุต่างกันมากๆนะคะ ระดับ ห้าถึงเก้า ปีขึ้นไป รักกับคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีกว่าอย่างที่บอกไปเนาะ หรือว่าครอบครัวที่เขาอาจจะมีความสมบูรณ์แบบมากกว่าคุณ มีฐานะมากกว่าคุณ รักคนยากๆ รักคนมีอีโก้ รักคนดื้อๆ รักคนเจ้าชู้นะคะ หรือว่าเราอาจจะไป สามารถตกเหยื่อมาเป็นคนรักได้นะ คนที่เคยเจ้าชู้ คนที่เคยนะคะ เป็นคาสโนวี คาสโนวานะ กำลังจะเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะคะ มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีธนู ชาวราศีสิงห์ แล้วก็คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ มีเข้ามาเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เกิดในช่วงเวลากลางคืนก็ได้ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ชาวมังกรจริงๆแล้วเนี่ยเห็นถึงพลังงานของการที่หลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ดีนักเนาะ อารมณ์มันยังไม่ค่อยเสถียรมากนักนะคะ มันมีในเรื่องของการต้องปรับตัวอยู่นะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะเพิ่งลองเริ่มคุยกัน ซึ่งเรายังไม่ได้รู้จักตัวตนของเขาดีพอ แล้วตัวเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ให้เขาได้รู้จักว่าในเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยความอ่อนแอของคุณอาการที่คุณรู้สึกรักใครและคาดหวังเนี่ยมันเป็นอย่างไร คือมันมีความเก็บอาการได้มากนะ ในช่วงนี้นะคะ ใครเป็นแฟนกัน เป็นคู่ชีวิตกัน บางทีเรามีเรื่องที่ต้องปรับตัวเนาะ บางท่านอาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ เพิ่งย้ายมาอยู่ร่วมกัน ยังมีเรื่องที่ต้องปรับตัว แต่บางทีเรายังไม่ได้อยากแสดงออก ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ออกแนวเก็บความรู้สึกหนักมากๆนะคะ นะ หรือนะคะ มีแฟนอยู่แล้วบางทีเนี่ยมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไป เราเริ่มรู้สึกสงสัยในตัวคนรักนะคะ มันมีเซนส์นะคะ เพราะว่าราชินีพระจันทร์เนี่ย คือเซนส์สัญชาตญาณลางสังหรณ์ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะคิดไปเรื่อยว่าแฟนมีใครหรือเปล่า หรือว่าเขาทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปแปลกไป มันมีความคิดอะไรที่มันอยู่ในหัวคุณเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเก็บอาการนะความสงสัยต่างๆ มันทำให้คุณไม่ได้อยากจะมีปัญหา คุณต้องการความเรียบง่ายเนาะ คุณต้องการแบบความนิ่งๆ คือไม่อยากจะปะทะ ไม่อยากจะไปหมกมุ่น ไม่อยากจะไปสงสัยขนาดนั้น แต่ว่าในเซนส์เนี่ย ในการมองตาข้างเดียวเนี่ย มันก็เหมือนรู้แล้วนะคะว่ามันจะเกิดอะไรบ้าง ก็เลยอาจจะทำให้ช่วงต้นเดือนนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้รู้สึกตื่นเต้น แต่จะกลายเป็นการจับผิดนะคะ หรือช่วงนี้นะคะ ใครมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยต้องระวังว่าเราอาจจะไปหวั่นไหวให้กับคนอื่น แล้วมันจะกลายเป็นปมหรือเป็นประเด็นที่คนรักเขาอาจจะมาจับผิดคุณได้ มาหึงหวงคุณได้นะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเนี่ยค่ะปลายเดือนเนี่ยปักหลังไปนะคะ มีโอกาสได้ไปทำบุญร่วมกันกับคนรักนะ ความรักยังราบรื่น ความรักยังนิ่งๆเนี่ยค่ะความรักอาจจะยังไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์กันนะ ต่างคนก็จะเป็นช่วงที่ยังเหมือนกับว่าใช้เวลากับตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าการที่จะมาใส่ใจซึ่งกันและกัน นะ มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ใครเป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้วเนี่ย มีกันก็เหมือนไม่มีกัน เป็นแฟนกันแต่ก็เหมือนเป็นเพื่อนกัน หรือคนโสดอยู่โสดสนิทเลยเนี่ย พอตกมาช่วงปักหลัง เริ่มรู้สึกปลงแล้ว เริ่มรู้สึกว่ายังไม่อยากผูกมัด เริ่มรู้สึกว่าการเป็นอิสระเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะ ยังอยากที่จะเฟลิร์ตไปเรื่อยๆก่อน อยากที่จะลองมองหาคนนั้นคนนี้นะคะ ลองทดลองคุยไปเรื่อยๆ ไม่อยากที่จะโฟกัสคนใดคนหนึ่ง เพราะมันอาจจะเป็นช่วงต้นปีด้วยเนาะนะคะ ยังเป็นเลขเดือนกุมภาพันธ์เป็นเลขสองอยู่เนี่ย เหมือนเรายังไม่ได้อยากที่จะ ลงปักตั้งหลักปักฐานกับใครตอนนี้ มันยังมีเวลา อืม หลายท่านยังรู้สึกว่ายังมีเวลาในการคัดสรรนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เร่งรีบ ไม่ได้รีบร้อนนะคะ บางท่านเนี่ยได้เจอกับมิตรภาพเก่าๆ เพื่อนเก่า คนคุยเก่า คนรักเก่า นะคะ จะกลับมาหรือมีโอกาสที่จะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราใฝ่ฝันนะคะ เราแอบชอบเขามานานมากตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะ เรากลับมาเจอกันใหม่ รวมไปถึงใครที่มีคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะ ความรักคนรักความสัมพันธ์มันก็จะเป็นเหมือนโมเมนต์สมัยที่เราจีบกันใหม่ๆในอดีต อาจจะไม่ได้หวือหวาหรือนิสัยอะไรที่เขาเคยทำ มันจะกลับไปเป็นแบบเดิมเหมือนที่เขาเคยทำก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เนาะ อืมเจ็ดไม้เท้าว่ายังยังอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะ ชาวมังกรในช่วงตลอดทั้งเดือนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มันเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างใช้ชีวิต อารมณ์เราก็ไม่เสถียร อารมณ์คนรักก็เหมือนกับว่าไม่ได้กระตือรือร้นมากพอ แต่มันก็ประคับประคองปรับจูนกันได้นะคะ อารมณ์เราก็แปรปรวนไปตามสถานการณ์ ความไม่ไว้ใจ บ้างความรู้สึกไม่สบายใจบ้าง อยากเป็นโสดบ้าง ไม่อยากมีแฟนบ้าง อ่ะ มันเป็นอารมณ์ที่กลับไปกลับมานะคะ ยังไม่ได้เหมือนกับหนักแน่นว่าจะต้องมาโฟกัสเรื่องชีวิตคู่ ก็เลยทำให้เนี่ยค่ะ ช่วงเนี้ย เราจะเน้นสบายๆ ไม่ปวดหัวเรื่องหัวใจ ไม่ไปจับผิด ไม่ไปสงสัยในชีวิตใครแล้วก็ไม่ได้แสวงหาด้วยนะคะ อืม ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง ไพ่อยากจะบอกว่าในเวลานี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยก็เริ่มมองหาความถูกต้อง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แต่อย่างน้อย ความถูกต้องความซื่อสัตย์กฎเกณฑ์ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือใครที่จะเข้ามาจีบจะต้องมีความชัดเจน ไม่รู้แหละเข้ากันได้หรือเปล่าแต่จะต้องมีความชัดเจนว่าไม่ได้มีคู่ไม่ได้มีเจ้าของไม่ได้มีทางเลือกอื่นไม่ได้ผิดศีลธรรมนะคะเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนดีคนนึงแหละที่จะเข้ามาก่อนอื่นสำหรับการเลือกคู่ชีวิตควรจะโฟกัสเรื่องของความถูกต้องคือช่วงนี้ชีวิตคุณจะมีเป้าหมายอย่างเดียวเลยคือความถูกต้อง เนี่ยคะหรือใครมีแฟนอยู่แล้วก็จะต้องมีความ แฟร์มีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน โอเคแหละไม่ใส่ใจ ไม่เติมเต็ม มีกันไม่มีกันทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องมาสนใจกันมากก็ได้ แต่จะต้องมีความถูกต้อง ตามสิ่งที่คุณเคยให้เงื่อนไขข้อกำหนดของการคบกันถ้าทำผิดปุ๊บนะคะคุณมีความเด็ดขาดมากๆสำหรับการตัดสินใจ เพราะคุณก็เชื่อมั่นใน ความกล้าของตัวเอง กล้าที่จะทำกล้าที่จะลองเรียนรู้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หมายถึงถ้าผิดกฎที่คุณแบบซีเรียสมากๆคุณพร้อมสำหรับการเลิกลาทันที พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยค่ะเด็กกำลังวาดรูปซึ่งมัน เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้มีความถนัดหรือไม่ได้มีความเชี่ยวชาญแต่กล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะไป กล้าที่จะเลิกกล้าที่จะเป็นอิสระกล้าที่จะอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องกล้าที่จะให้เกียรติกับ นะคะ ในความคิดสิ่งที่ตนเองเป็นเราจะเน้นในเรื่องนี้มากๆนะช่วงนี้นะคะเรื่องอื่นเนี่ยคุณไม่ได้แบบซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องของความถูกต้องการอยู่ในศีลธรรม ใครทำดีกับคุณก็จะได้ดีใครที่ทำไม่ดีกับคุณ ก็จะ มีกรรมที่ต้องติดจรวดไปอะไรประมาณนั้นนะคะเออเนาะ อืมเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ตัวเราเองนะคะจะเริ่มพยายามสำหรับการเหมือนมองหาข้อแตกต่างของตนเอง พยายามหาจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองเพื่อที่จะ balance เพราะเราก็ไม่อยากที่จะไป กดดันใครไม่อยากจะไปคาดหวังไม่อยากที่จะไปให้ใครต้องมารู้สึกอึดอัด เนี่ยค่ะ มันก็มีมีเอ่อมาตรฐานที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากอะไรเนาะช่วงนี้ถ้าเกิดว่านะคะจะไปจีบชาวราศีมังกรเนี่ยไม่ได้มีความซีเรียสว่าจะต้องนะคะหน้าที่การงานอะไรยังไงแต่ว่าต้องมีความถูกต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะจะทำอะไรผิดต่อกันเนี่ยไม่ได้เลยเพราะเขามีเป้าหมาย เป้าหมายมีโก มีเป้าหมายที่จะโบยบิน มีเป้าหมายที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ ที่จะให้ตนเองเนี่ยไปไกลกว่าที่เป็นอยู่ ถ้าจะต้องไปตกอยู่ในสิ่งที่มันจะต้องวนกลับไปลูปเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ มันไม่สามารถที่จะบินย้อนกลับมาได้อะ เป้าหมายคุณมันไปไกลกว่านั้นแล้ว ถ้ามันผิดแล้ววนกลับมาแก้อีกแก้อีกแก้อีกมันก็วนอยู่ในลูปเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย vision นะคะความต้องการเนี่ยสิ่งที่คุณจะไปมันไม่เคลียร์มันไม่ มันไม่ปลอดโปร่ง คุณต้องการความปลอดโปร่งที่คุณจะโบยบินนะคะใครที่ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า เจอคนไม่ชัดเจน เจอคนนะคะมากักคุณ เจอคนไม่รู้ว่าจะโสดหรือว่าจะเลือกใคร เจอคนเจ้าชู้มันบ่งบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะอยู่กับอะไรที่มันอึมครึมได้ นะคะ คุณต้องการที่จะไปข้างหน้า คุณต้องการที่จะไปเจอกับคนที่เขามาตรฐานหรือว่าเขาสามารถรับในกฎกติกาเนี่ยค่ะสัญญาพันธสัญญาตรงเนี้ยได้ว่าเขาต้องการที่จะได้คุณเป็นคู่ชีวิต กฎกติกาเราตรงกันเนี่ยความคิดความอ่านความยอมรับในข้อบังคับมันตรงกัน เราถึงจะแบบรู้สึกถึงความ มันมันขับเคลื่อนไปข้างหน้า มันไปได้ไกล ถ้าเกิดมาอยู่กับคนที่ต้องผิดสัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราทรยศในเป้าหมายของตัวเอง ก็เลยจะทำให้ชาวมังกร พร้อมสำหรับการพุ่งไปข้างหน้า พร้อมสำหรับการที่จะไปหาคนที่เขา ยอมรับในกฎกติกาของคุณได้นั่นเองนะคะเนาะมีความเด็ดเดี่ยว มีความเด็ดขาด แต่แค่อารมณ์มันแปรปรวนนิดหน่อยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ชาวมังกรค่ะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆสำหรับการรับชมรับฟัง หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามมาไว้นะคะหรือว่าถ้าต้องการดูดวงส่วนตัว นะคะ แอท Hytarott เอาแปะคลิปเอาไว้นะคะ แปะแปะตัว ไลน์เอาไว้ด้านบนเนี่ยค่ะ ทางด้านขวามือแล้วติดต่อกันเข้ามาได้นะ เพราะละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ